การ cleansing ของธัญญานีของเรานะคะ เราก็จะเน้นในเรื่องของการใช้ผลิตภัณฑ์ ซึ่งเป็น base เนื้อ shea butter แล้วก็มีส่วนผสมของน้ำมัน jojoba oil น้ำมันแอปริคอตแล้วก็มีส่วนผสมของ soybean คอลลาเจนและไฮยาลูรอน จะช่วยในเรื่องของการทำความสะอาดผิวหน้าได้อย่างล้ำลึก และทำให้ผิวเนี่ยนุ่มเนียนกระชับได้นะคะ ลดเลือนริ้วรอยได้เป็นอย่างดี และในท่านวดของเรา เราจะเน้นในการนวดเป็นการผ่อนคลายกล้ามเนื้อบนใบหน้า และเราจะนวดนะคะ ในท่านวดของเราเนี่ยบอกเลยว่าเราเน้นนวดตามแนวลายเส้นของกล้ามเนื้อค่ะ เพราะว่า จะทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ยยกกระชับขึ้น แล้วก็ริ้วรอยลดเลือนได้นะคะ ลูกค้าจะรู้สึกถึงความสบายและกลิ่นของครีมจะหอมละมุน ลูกค้าบางท่านนะคะ หลับตั้งแต่ครั้งแรกที่เริ่มต้นในการ cleansing ผิวหน้าเลยค่ะ บอกเลยว่าทุกอย่างเนี่ยที่เราทำเราใส่ใจกับผิวหน้าของลูกค้า เพื่อผิวที่สวยปลอดภัยอย่างอ่อนโยนนะคะ